ก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกันในคลิปที่สามนะครับของ วันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น คลิปสุดท้ายแล้วแหละครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อ อัปเดตนะครับคลิป ใหม่ๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตร หลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ หลักหน่วย งวดที่แล้วก็เข้านะครับ แต่ว่า ขอไม่นำเสนอนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่ คิดแล้วก็วิเคราะห์ได้นะครับ ก็สามารถ นำไปคำนวณเองกันได้นะครับ งวดนี้นะครับก็จะนำเสนอสูตร ใหม่นะครับ ให้ เพื่อนๆได้เป็นแนวทางกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็จะ นำเสนอเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ก็ได้ นำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็สามารถ ย้อนเข้าไปรับชมได้ที่หน้าช่องนะครับ มาดูที่งวดแรกนะครับ ผลรางวัลนะครับออก ห้าเจ็ดเก้านะครับ งวดที่หนึ่งครับก็มาที่เก้า หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออก เก้าเจ็ดสอง มาที่สองนะครับ งวดถัดมาออก แปดหกหนึ่ง มาที่หนึ่ง งวดถัดมาออก ห้าหนึ่งเจ็ด มาที่เจ็ด งวดถัดมานะครับออก เจ็ดสองห้า มาที่ห้า งวดถัดมาออก สองหกหนึ่ง มาที่หนึ่งนะครับ งวดถัดมาออก เจ็ดห้าศูนย์นะครับ มาที่ศูนย์ งวดถัดมาออก สี่เจ็ดห้า มาที่ห้า งวดถัดมาออกเก้าสามห้า มาที่ห้า งวดถัดมาออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับมาที่หนึ่ง งวดถัดมาออกสามเจ็ดสอง มาที่สองนะครับ งวดถัดมาออกศูนย์สามเจ็ด มาที่เจ็ดนะครับ งวดถัดมาออกเจ็ดหกหนึ่งมาที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับออกสองห้าแปดมาที่แปด งวดถัดมาออกสองสามห้ามาที่ห้า งวดถัดมานะครับออกศูนย์หกแปด มาที่แปด งวดถัดมานะครับออก หนึ่งห้าเก้ามาที่เก้า งวดถัดมานะครับออกสามศูนย์แปดมาที่แปด งวดถัดมานะครับออก ห้าเก้าเจ็ดมาที่เจ็ด งวดถัดมานะครับออกเก้าศูนย์ห้า มาที่ห้า งวดถัดมานะครับออก แปดหกเจ็ดมาที่เจ็ดนะครับ งวดถัดมาออกหกหนึ่งแปด มาที่แปดนะครับ ก็มาดูนะครับสูตรที่ ใช้คิดคำนวณแล้วก็ใช้วิเคราะห์นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบการ วิเคราะห์และก็คิดคำนวณนะครับก็สามารถ คำนวณไปพร้อมกันได้นะครับ สูตรหลักหน่วยสูตรนี้นะครับสูตรที่ ใช้คิดคำนวณนะครับ ก็จะใช้ หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยนะครับสามตัวหน้าที่สองนะครับสองครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายที่หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นค่าคงที่ จากศูนย์นะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ด บวกแปดบวกแปดนะครับบวกสี่บวกหนึ่งเป็น ค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสามสิบเจ็ด ก็จะใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขเจ็ด มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง เจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับได้แปด เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง แปดบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้เก้า เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม เก้าบวกเพิ่มไปสามนะครับ ได้สิบสองนะครับก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขสอง มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ สองบวกเพิ่มไปหนึ่งได้สามนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก แปดหกเจ็ดนะครับ งวดนี้ก็มาที่เจ็ด หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ จากสูตร เจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดนะครับ บวกสามบวกเก้าบวกเก้า บวกเก้าบวกหนึ่งเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับห้าสิบสามนะครับ ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขสาม มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง สามบวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับได้ สี่ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง สี่บวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับได้ห้า เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม ห้าบวกเพิ่มไปสามได้ แปดนะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สี่ แปดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เก้า เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก หกหนึ่งแปดนะครับ งวดนี้ก็มาที่แปด หลักหน่วยบนนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับก็จะ ทวนสูตรนะครับที่ ใช้คิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้ หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยนะครับสามตัวหน้าที่สอง สองครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายที่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นค่าคงที่นะครับ จากสูตร เก้าบวกเก้าบวกหก บวกศูนย์ บวกสามบวกสามนะครับบวกแปดบวกหนึ่งเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสามสิบเก้า ก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขเก้า มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง เก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งครับได้สิบ ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับมาเป็นตัวเด่นตัวที่สอง ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สาม หนึ่งบวกเพิ่มไปสามนะครับได้สี่ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ สี่บวกเพิ่มไปหนึ่งได้ห้า เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า จากผลคำนวณนะครับก็จะเด่น เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับ ก็เป็นงวดที่ยี่สิบสามนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก เดือนสี่ ปีหก ห้านะครับ สูตรหลักหน่วยสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตร ใหม่เช่นเดียวกันนะครับจาก ก็เป็นสูตรที่เดินควบคู่กับสูตร หลักสิบบนแล้วก็หลัก ร้อยบนนะครับสูตรใหม่เช่นเดียวกันนะครับที่ นำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนำไปพิจารณาแล้วก็นำไปเปรียบเทียบ กับสูตรอีกหลายๆสูตรที่เพื่อนๆมีกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบ ลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิป ถัดไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่า อยากเข้ากลุ่มนะครับหรือว่า อยากสมัครเข้ากลุ่มนะครับทำไงนะครับ ก็มีสองช่องทางนะครับให้เพื่อนๆสมัครเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube ก็จะ มีลิงก์นะครับให้ กดสมัครเข้าไปนะครับ ก็เป็นเดือนนะครับ ต่ำสุดนะครับก็เดือนละยี่สิบห้าบาทนะครับก็สามารถ ยกเลิกได้ทุก เมื่อนะครับถ้าเพื่อนไม่สนใจแล้วนะครับก็สามารถ กดเข้าไปสมัครกันได้นะครับก็จะมีชุด สรุปนะครับเช่นเดียวกับในกลุ่มให้ เพื่อนๆนะครับ ก็แต่ละเดือนนะครับแต่ละงวด ก็เดือนละยี่สิบห้าบาทนะครับก็ ถือว่าไม่แพงนะครับทาง YouTube นะครับหรือว่า เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สมัคร สามร้อยนะครับหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็สามารถ แอดไลน์นะครับ แล้วก็ บอกชื่อนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มนะครับ ก็จะดึงเข้ากลุ่มนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดที่สมัครไม่เป็นนะครับ ในกลุ่มนะครับก็เปิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ค่าเข้ากลุ่มนะครับก็ปีละสามร้อยบาทนะครับ ถ้าคิดเป็นงวดก็ งวดละยี่สิบห้าบาทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ ไม่มีแนวทางนะครับในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์นะครับเข้าไปสอบถามแล้วก็ เข้าไปพูดคุยได้นะครับ ก็ฝาก ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่ สนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ